อินดี้ไม่ได้เป็นตัวแทนอย่างเดียวนะครับอินดี้ไม่ได้เป็นรองหนึ่งแล้วมาเป็นตัวแทนการแต่งตั้งอินดี้ครั้งนี้เปลี่ยนมงกุฎให้เป็นมงกุฎมิสแกรนไทยแลนด์2021ซึ่งเราทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เรากำลังประกวดหลายจังหวัดแล้วก่อนโควิดจะลอกใหญ่กำลังมาเราก็เลยต้องหยุดไปเราก็เลยเอามองกุฎนี้ให้น้องไปเลยก็ถือว่าเป็นมงกุฎประจำตำแหน่งนะครับตอนนี้อินดี้จอห์นสันก็คือมิสแกรนไทยแลนด์2021นะเมื่อกี้กระซิบน้องเราให้ลบ ไทเท่าเก่าให้หมดนะฮะเ้วก็เป็นชทเทิาใหม่เลยแล้วน้องก็ดำรงตำแหน่งไปจนถึงวันอำลาตำแหน่งก็คือ,อจะประกวดอีกครั้งหนึ่งจะเริ่มประกวดประมาณมีนาคมปีหน้าปีหน้าจะประกวดเร็วนิดนึงนะครับก็จะเริ่มเก็บตัวแล้วก็น้องก็จะอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับในวันนั้นคือคือเอ,เอาจริงๆแล้วน้องก็อยู่ในชทเท่ลรองหนึ่งอยู่แล้วถ้าไม่ใช่น้ำน้ำใช้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ต้องรองหนึ่ง นะครับเพราะว่าน้องก็มีศักยภาพแล้วก็มีการลันเลนเนอร์อัพที่เหมาะสมที่สุดแล้วเป็นน้องเป็นคนอื่นไปไม่ได้นะครับา,งงานบง,งานาาครับก็ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ควอแันทีนเหลือแค่7จดวันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะและ้วก็สามารถทํากิจกรรมในจังหวัดภูเก็ตได้ทันทีที่ถึงจะมีการตรวจนะครับหนึ่งครั้งถ้าไม่มีอะไรก็ทํากิจกรรมกับเราได้เลยถ้ามีก็ส่งโรงพยาบาลน,นะฮะ แล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณ15วันมีแต่กิจกรรมที่นั่นทั้งหมดเอาจริงๆเลยนะครับผมเต็มที่กับโปรเจก t นี้มากท,ทั้งที่นะครับเราใช้เงินของเราพูดได้เลยนะครับไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลสักบาทเดียวไม่ใช่ใช้เงินของการท่องเที่ยวสักบาทเดียวไม่ได้ใช้เงินของภูเก็ตสักบาทเดียวนะฮะแต่วันนี้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศชาติมาแต่ผมจะไม่ทวงว่าทําไมไม่มามาไหมใครจะมาผมเชิญหมดนะครับผมเชิญหอการค้าจังหวัดภูเกต็ตนะท่านบอกว่าติดตีกอล์ฟ ผมเชิญรัฐมนตรีท่องเที่ยวท่านบอกว่าติดธุระไปที่กระบี่ผมเชิญที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าพอดีอยู่ต่างจังหวัดนะครผมเชิญผู้ว่าทผู้ว่าทท,อท,อทอบอกว่าคนขับรถติดโควิดนะฮะก็ทุกคนมีล้วนมีเหตุผลของตัวเองผมทําหน้าที่ประชาชนคนหนึ่งแล้วเต็มความสามารถอย่างที่เห็นวันนี้นะครับว่าไม่มีผู้ใหญ่มาแต่กาลังใจของคนไทยไม่ได้ถดถอยนะครับอะไรนะฮะ ภูเก็ตเท่านั้นครับไม่สามารถจะ transit ท,ท,ที่กรุงเทพได้นะครับอันนี้ฝ่ายฝ่ายต่างประเทศของเราได้ดูแลหมดก็คือไม่อนุญ,ญาตให้ t r a n s ิตท,ที่สุวรรณภูมิเพราะว่าถ้าทรานสิตปั๊บจะถูกเก็บกักตัวเข้าที่นี่เลยนะครับทุก international flight ก็คือจะลงมาจากต่างประเทศแล้วลงภูเก็ตเลยซึ่งไฟล์มีน้อยมากทุกคนก็จะจ่ายในราคาที่แพงนะครับแต่ทุกคนก็พร้อมครับนนรไม่น่าเกิน70ประเทศนะครับไม่น่าเกินตอนนี้เนี่ยที่จิสเตอร์มาครบทุกอย่าง เริ่มทยอยส่งตัวเครื่องบินมาเนี่ยอยู่เกือบเกือบ60นะฮะแล้วก็มีบางประเทศที่ยึกยักยึกยักเพราะว่าด้วยประเทศเขาลําบากด้วยประเทศเขาไม่สามารถจะหาจะหาเอกสารที่จะซัพพอร์ตในการมาตอบเครื่องรวมถึงสายการบินน้อยมากบางบางบางที่ยังไม่ค่อยมีสายการบินออกจากประเทศเขาครับมันก็จะลําบากลําบากหน่อยครับ ไม่ครับก็คือทุกคนที่จะมาเนี่ยจะต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องในปัจจุบนันยังต้องทํา COE ก็คือการตรวจทุกอย่างแล้วก็ผ่านสถานทูตนะหรือสถานทูตที่ใกล้เคียงที่บางประเทศไม่มีนะครับได้ออกไปรับรองนะครับถึงจะขึ้นเครื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกเลยนะทำเหมือนนักกีฬาทั่วไปทําทุกอย่างในแพลตฟอร์มแล้วก็พอมาถึงปั๊บเนี่ยเราต้องตรวจสามรอบนะครับตอนเริ่มต้นตรงกลางและตอนจบ นะครับแล้วก็ส่งเธอกลับบ้านกันนะครับถ้าสมมติว่าเราเจอเชื้อก็ทาเหมือนปีที่แล้วครับรักษาจนหายแล้วก็ถึงจะปล่อยกลับครับเพราะฉะนั้นทุกคนมาเนี่ยก็ต้องมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับค่าตรวจก็แพงนะครับบอกได้เลยฮะก็ค่าตรวจที่ภูเก็ตก็เรียกก็ใช้เงิน8,000บาทครับนะฮะทุกอย่างเราก็ยินดีนะครับเพื่อประเทศชาติของเราเนี่ยพูดเพราะไหมฮะงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ จะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ด้านโครงสร้างด้านเวทีด้านแสงสีเสียงด้านทุกอย่างเนี่ยครบหมดแล้ว <c oughs> เหลือแค่เติมนิดเติมหน่อยนะครับทีมงานก็เสร็จหมดแล้วทีมโปรดักชั่นก็เสร็จทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเอาเป็นว่าให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเมนูอาหารยังเลือกแล้วเลยนะครับว่าวันไหนกินที่ไหนวันไหนกินโรงแรมอะไรเป็นบัฟเฟ่ยังเงี้ยเกือบหมดแล้วหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วละครับเงินก็เกือบหมดแล้ว,ลวนะครับอะไรนะฮะ โอ้ยอยากไปคิดเลยคิดแล้วเดี๋ยวไม่กล้าจัดก็<ม> <c oughs> อย่างที่บอกครับไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงประมาณแถวๆสี่สิบล้านก็ถ้าเป็นเงินก็ล้านล้านกว่าเหรียญน,นะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตอนนี้เงิน u s ตกด้วยตอนนี้สั้งสามสิบสี่บาทนะฮะแต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกนะฮะแต่ที่เกี่ยวก็คือว่าเราใช้เงินเยอะมากและพูดตรงนี้เลยทุกอย่างผมจ่ายแม้กระทั่งโรงแรมเชอราตันที่ผมเลือกให้ผมจ่ายผมพูดออกสื่อได้แต่ผมขอบคุณเขาที่เขา คอร์เปอเรกับผมในเรื่องของความปลอดภยัยในเรื่องของความเป็นโปรเฟชชั่น a l ลในเรื่องของการดูแลรีเซพชันนางงามอย่างกรณีที่ดีมากๆเพราะผมต้องการภาพลักษณ์ของประเทศและภาพลักษณ์เซอร์วิสของพวกเราและ MGI เพราะฉะนั้นการจ่ายตังไม่ใช่ปัญหาสำหรับ MGI แต่สิ่งที่มากกว่าการจ่ายตังคือทำอย่างไรให้เขาเป็นสเปเชียล v p p ของเราให้ได้อันนี้โรงแรมเขาดูแลให้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราไม่เคยได้แลมฟรีเลยนะครับบอกได้ตรงๆ เราจ่ายเงินจะนอนที่ไหนจะกินที่ไหนเราจ่ายเงินทั้งหมดทุกอย่างครับแต่ทุกอย่างออกมาเต็มที่เหมือนเดิมครับพเหราเพราะว่าเป็นทางโคตรโลคอสค่าตอบคืออย่างสมมุติแฟชั่นโชว์รอบชุดไม้น้ำวันที่18ก็จะเป็นใช้เรือยอชสองลำพาน้องเข้ามาจากทะเลทุกคนต้องตื่นเช้าแต่งหน้าทำผมเสร็จถึงจะเอาไปลงเรือไปปล่อยอ่าว <c oughs> แล้วก็เอาถ่ายทอดเข้ามา <c oughs> พอมาถึงที่เพียก็จะเป็นเลดคาร์เปตก็เดินแฟชั่นโชว์ เดินเสร็จแล้วก็เดินขึ้นเรือแล้วเรือก็ถอยกลับไปแล้วไปปาร์ตี้บนเรือเป็น l u นช์นะฮะที่เรือแล้วก็ตอนบ่ายก็ปาร์ตี้กันนะฮรแล้วเสร็จแล้วถึงจะกลับมานะฮะก็ทําทุกอย่างแล้วก็รอบไฟนอลก็สุดท้ายต้องกลับมาที่เดิมเพราะว่าเนื่องจากตอนแรกจะเป็นภูเก็ตแฟนตาซีแต่ว่าระบบไฟค่อนข้างมีปัญหาเยอะมากแล้วก็กลัวว่านางงานจะถูกไฟช็อตนะ,ะต้องขอบคุณนะฮะถึงแม้ไม่ได้ช่วยกันนะครับคุณผินนะฮะที่แบบอนุญาตให้ผาภูเก็ตแฟนตาซีแต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งขออภัย ชิลเลอร์แอร์เสียหมดเลยซึ่งต้องใช้เงินประมาณ18ล้านในการซ่อมชิลเลอร์แอร์มีไหมฮะขอยืมก่อนมันก็เยอะไปนิดหนึ่งคงคือในประเทศที่ผ่านมาผมบอกเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่คอเอาทุกเรื่องเพราะฉะนั้นผมไม่กล้าทำอะไรผิดการจัดงานวันนี้ต้องขออนุญาตกสทชผมมีใบอนุญาตชัดเจนนะฮะนะฮะแล้วผมขออนุญาตเขต ขออนุญาตกรุงเทพทุกใบต้องครบผมบอกเลยนะฮะถ้าใครจัดงานไม่ครบถูกจับติดคุกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เรื่องความพร้อมเรื่องการขออนุญาตเป็นไปตามมาตรการของรัฐบาลของจังหวัดของกรมควบคุมโรคติดต่อเวลาผมทําหนังสือต้องถึงหลายคนเหลือเกินบางทีก็งงนะฮะกรมควบคุมโรคติดต่อสอบอคการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยต้องครบหนังสืออันเดียวกันแต่ต้องส่ง3ามสี่คน เพื่อให้ได้รับรู้ทั้งหมดกสทชอ,อะไรเงนี้ด้วยครับที่ผ่านมาของูเาจะมีคว่า,วจ,าจะใครจเรียกที่ลวัดไปให้ข้อมูลอรน,นที่ผ่านมาอะไรครับใครเร่สมสารคดอ๋อของเป็นเรื่องของเขาเสร็จไปหมดแล้วไม่เกี่ยวเขาไม่เคยเรียกผมคนะถ้าเขาดูมาในโครงสร้างจริงๆเขาจะรู้ว่าผมเป็นการขายลิขสิทธิเ์เหมือนเขาเป็นเจ้าของถ้าเขาจะทําผิดหรือทําถูกเป็นเรื่องของเขาผมมีหน้าที่ไปร่วมงานเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรผมไม่ได้ไปดํารินะฮะผมไม่ได้เป็นผู้กําหนด แต่ทุกอย่างเคลียร์ไปแล้วนะครับเคลียร์ไปแล้วถ้าไม่เคลียร์คงไม่ได้ครับผมเรียบร้อยนะขอบคุณนะครับเรื่องอรครับนเรื่องลีภัยดีเรื่องลิพายคือเรื่องลีภัยเนี่ยวันนั้นนะผมพูดผมพูดผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เอาจริงๆมันก็มีประเด็นนะครับผมเป็นคนพูดตรงๆนะก็คือมีประเด็นอยู่สองประเด็นประเด็นแรกก็คือฮันเลซึ่งอยู่กับผมมาจะปีหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้ฮันเลก็มีหมายจับอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งให้ที่พเตอร์แล้วกันนะฮะ ซึ่งหมายจับเนี่ยเป็นหมายจับที่ออกมาเรียบร้อยจริงๆแล้วแล้วส่งไปที่บ้านฮันเลคือน้องฮันเลมิสกันเมียนมาเนี่ยไม่มีสิทธิกลับประเทศแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามเพราะว่าคดีนี้มีอายุเป็นสิบสิบปีซึ่งน้องจะกลับไปทีก็ประมาณสี่สิบก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยถึงเรื่องการรีภัยให้น้องอย่างเป็นทางการซึ่งตอนนี้น้องได้ประเทศรีภัยแล้วแล้วผมก็เป็นคนซัพพอร์ตทุกอย่างเอกสารเป็นเยอะมากๆผมเพิ่งรู้ว่าการรีภัยเนี่ยต้องใช้เอกสารเยอะเหลือเกิน นะแต่น้องก็จะจากเมืองไทยไปถ้าตามเป้าหมายก็คือผมให้น้องอิ่มเอิบกับความสุขกับพวกเราอีกซีซั่นหนึ่งก็คือน้องจะเป็นพิธีกรภาคสนามให้กับเราในมิ s แกรนอินเตอร์ครั้งนี้แล้วน้องก็เตรียมเก็บกระเป๋าประมาณปลายธันวาคมหรือเลยกสุดก็ต้นมกราคมน้องจะเดินทางไปสู่ประเทศที่3อยากรู้ไหมประเทศอะไรอยาน้องไปอยู่แคนาดาน้องก็น้องก็น้องก็จะเปลี่ยนฟังแล้วขนลุกน้องก็จะไม่ใช่คนพม่าแล้วครับ การไปครั้งนี้ก็คือเป็นแคนาเดียนนะครับนี่คือวิถีแห่งประชาธิปไตยส่วนในเรื่องของผมผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่าผมไม่ถึงขนาดลีภยัยการจะลีภัยเนี่ยเราไปบอกกระทรวงต่างประเทศไม่ได้เราต้องไปก่อนเราค่อยลีนะฮะอย่างทันเลอย่างเงี้ยเขาออกมาก่อนล้วเขาค่อยขอลีอย่างของผมเนี่ยผมแค่ไปสอบข้อสักถามว่าการที่เราจะมีสองสัญชาติมันติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเห็น คือจริงๆแล้วคนไทยก็เยอะที่มีสองสัญชาติมีสองพาสปอร์ตถูกไหมฮะแต่ทีนี้ผมเป็นคนคออ l o ผมไม่รู้ว่าใครจะเล่นตลกหรือเปล่าผมก็ต้องไปฟิกกับทางท่านอธิบดีซึ่งผมก็ได้รับคํายืนยันมาแล้วว่าไม่มีกฎหมายลงโทษเพราะประเทศไทยไม่ได้อนุญาตในทางการแต่ก็ไม่ได้ลงโทษนะขึ้นอยู่กับประเทศปลายทางว่าเขาอนุญาตให้คุณคือสองสัญชาติหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่ได้มีข้อกําหนดตรงนี้ผมก็อยอมรับครับว่าก็เรื่องนี้ก็กําลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตผม ตจจแต่ไม่ได้รีภพยนะครับเพราะการรีภพยคือไม่มีสัญชาติออนะฮะจะสละสัญชาติเดิมแล้วไปขอสัญชาติใหม่แต่ขณะเนี้ย <c oughs> ไม่มีปัญหาสำหรับผมก็คือผมก็ได้อีกหนึ่งสัญชาติโดยที่ผมแค่ตอบเยสก็จบก็ก็มีพาสปอรต์ตไ,ได้เลยไม่หรอกครับคือผมบอกตรงๆนะฮะไม่ต้องแบบไม่ต้องมาดาม่าใส่ผมนะฮะประเทศไทยใครก็รักแต่จะอยู่ยังไงให้ชีวิตปลอดภัยคุณอยากจะไปไหนมาไหนโดยที่คุณไม่ต้อง visa ไหมครับกรณีฉุกเฉินขึ้นมา เพราะว่าประเทศที่ผมกาลังจะถือคือประเทศที่ผมสามารถไปยุโรปไปไหนก็ได้ตลอดเวลา166ประเทศทั่วโลกโดยไม่ต้องวีซ่าเลยนะฮะแล้วผมก็เป็นอินเวสเตอร์เป็นนักลงทุนผมก็ลงทุนของผมนะฮะแล้วผมก็ถูกต้องตามขั้นตอนไม่งั้นประเทศระดับนี้เขาคงไม่ตอบรับนะฮะแต่ก่อนจะตอบรับทุกอย่างผมก็ต้องศึกษาในข้อ,ขอกฎหมายเดี๋ยวใครมาเล่นตลกกับผมแต่ตอนนี้กฎหมายก็โอเคครับทุกอย่างก็เป็นไปโดยราบรื่น เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็จะขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ปฏิเสธเรื่องนี้แต่ไม่ได้รีพายนะครับเพราะว่าการรีพายคือการไม่มีสัญชาติแต่เพียงแค่ว่าจะมีสองสัญชาติเท่านั้นจะได้สัญชาติใหม่เมื่อไหร่คะก็โอเคตามนั้นแหละครับเร็วนี้เนาะหรือผ่านไปแล้วก็ไม่รู้ร้อนเลยสัญชาติอะไรพี่พิศนวัตก็อยู่ในเครือสหราชอาณาจักรครนะฮะก็เป็นคอมมอนเวลล์ครับผมก็อยากก็ก็ตามนี้ครับเพราะว่า ผมผมไม่ได้ปิดบังใครมันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ผมศึกษาเรื่องกฎหมายเป็นหลักนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่คนบอกว่าเอา้ยาย้ายย้ายเมืองย้ายประเทศก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกตอนนี้หลายๆประเทศที่เขาเป็นมาตรฐานสูงๆที่ประชาธิปไตยสูงส,งสงูเขาเขาตอบรับง่ายนะครับโดยเฉพาะประเทศที่ผ่านการปฏิวัติมานะครับแล้วเป็นประเทศที่รับคนที่แอพพลายเป็นคนที่มีศักยภาพทางด้านธุรกิจนะครับแล้วก็เห็นโปรไฟล์เก่า เขาก็อยากได้ประชากรที่มีคุณภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ก็ก็เรื่องสัญชาติไม่มีปัญหาเลยตามนั้นเลยฮะเป๊ะนะฮะยังคิดถึงกันอยู่ยังไม่ได้ไปเลยครับตอนต้นกะว่าจะไปหากับพรุ่งนี้เพราะวันพฤหัสจะมีคิวนะของแกอยู่แต่เพอเอิญว่าได้ข่าวว่าแกเลื่อนคิวแกก็เลยยังไม่ได้ไปแต่เร็วๆนี้จะกลับไปสวัสดีแล้วจะยอมขึ้นเวทีด้วยเป็นสเปเชียลเกสสักครึ่งวัน เอาเป็นว่าให้คิวแกครึ่งวันห้แกจะอัดกี่เทปก็อานสบายค uh huh. ่าตัวไม่รับด้วย uh huh. <laughs> เป็นการตอบแทนพระคุณ uh huh. นะเป็นความอะไรนะคิดถึงคิดถึง uh huh. นะครับไม่ไม่มีปัญหากันเลยจริงๆ uh huh. เพียงแค่ว่าตอนนี้อุดมการณ์มันค่อนข้างเหนือเหนือกว่าอาชีพละ uh huh. นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะเราด้วยอย่างที่เห็นชัดเจนว่าสปอนเซอร์เราคือไม่เอาแล้วเขาไม่เอาเราหรือเราไม่เอาเขาก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือไม่มีในกลุ่มที่อ๋อซัพพอร์ ในกลุ่มที่ซัพพอร์ตที่ทำให้พวกเราเป็นแบบนี้กันอยู่นะฮะเราไม่ได้ว่าเขาผิดนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ครับพิธีกรประจำไม่ไม่เป็นแน่นอนครับเป็นเป็นแขกรับเชิญไปหาได้ทีวีออกได้นะครับทีวีออกได้ครับเชิญมาเลยฮะ <c oughs> ออกได้ฮะเพียงแค่ว่าไม่ทำงานประจำในทีวีนะฮะยังไม่ถึงคุณการแมนะฮะใจะเย็นๆผมผมว่าวิธีนี้กำลังจะมีเกิดขึ้นอีกเยอะเพราะว่าเอาตรงๆอ่ะ ออทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามแพลตฟอร์มทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามอ,อ๋อเจเนอเรชันแล้วเจนวเนี่ยมันเป็นเจนที่จะทําให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงขอให้กําลังใจทุกๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิงการที่ผมพูดหลายคนอาจจะไม่ชอบทาไมทาไมเรายังทําละครอยู่ทาไมมาพูดอย่างนี้ก็ถามสิครับว่าละครคุณเลตติ้งเท่าไหร่นะฮะถ้าคุณเลตติ้งคุณ9 1 0 11เราก็จะแฮปปี้แต่เลตติ้งคุณ12มันเป็นไปได้ยากมากคุณอย่าฝืนธรรมชาติจนเกินไป คุณต้องเตรียมตัวตั้งรับเหมือนน้องๆทุกคนเนี่ยเห็นไหมใหม่นี่ก็แบบหลากหลายมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนและมันหนีไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องปรับตัวตามครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับเออผมคิดว่านะครับผมไม่น่าจะมีปัญหากับช่องไหนนะครับไม่ว่าจะช่องสองหรือช่องเจ็ ส่วนช่องเจ็ดผมมีปัญหากับบุคคลซึ่งบุคคลคนนั้นก็ได้ออกได้ออกไปแล้วนะฮะไปนั่งอยู่ที่อื่นผมก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะล้วก็ว่าที่กรรมการผู้จัดก,การใหญ่คนใหม่ก็เป็นคนที่ผมรู้จักดีก็คุยกันได้อยู่ในมือถือนะครับเพียงแค่ว่าเป,เป็นปัญหาของบุคคลเท่านั้นเองส่วนช่องสามมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ผมแบะบ,บอร์ดผมคิดว่าทุกคนต้องรู้ว่าร้อนหนาวนะฮะสมหวังไม่สมหวังเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ไม่น่ามีปัญหากับได้เสมอทุกเวลาครับแล้วถ้ามีอะไรดีๆแล้วอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้าก็ได้นะครับขึ้นอยู่ว่าอยากทําอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะฮะอยากให้มันไม่เหมือนเดิมมากกว่าเพราะว่าถ้าเหมือนเดิมอ่ะทุกอย่างมันจะมีแต่ลดลงและลดลงเพราะว่าทีวีมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะให้มันเหมือนทุกวัน,ท,วนทุกวันที่เราดูได้เพราะเดี๋ยวนี้คนชอบดูอะไรที่มันแตกต่างตลอดครับอามถึงเรื่องรองเนตที่บอกว่าจะให้ลง โอ้ยแล้วฮะก็ผมไม่ได้แนะหรอกจริงๆแล้วมีคนมาถามผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปใช้เอาเป็นว่าผมเป็นคนเสรีนะครับถ้าน้องผ่านจังหวัดมาได้เป็นมิสแกนประจำจังหวัดผมจะบอกว่าไม่เอาได้ยังไงนะฮะในเมื่อ nah, so <that> <enders> ูุ้่มในการแต่ละจังหวัดเขาก็เป็นคนดูแลการประกวดเราก็เคาร็สิทธิ์นะน้องเน็ตใช่ไหมฮะนะฮะซึ่งจะมาก็ไม่แปลกนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติผมว่า เราอาจจะยังไม่รู้จักเขาจริงๆก็ได้นะครับเขาอาจจะเหมือนแม่หรืออาจจะตรงข้ามกับแม่นะครับหรืออาจจะเป็นคนเรียบร้อยหรืออาจจะเป็นคนขวานผ่าซากเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อใครที่พูดถ้าจะให้ผมเชื่อใครสักคนต้องมาอยู่กับผมแล้วผมจะเชื่อว่าเขาเป็นเป็นใครครับไม่ปฏิเสธมาได้ครับมาได้ขอให้ผ่านด่านจังหวัดมาก่อนฮะ,ะอขอบคุณน,นะครับ